มื้อนี้มาตามแม่ตุ๋ยกับลูกชายแม่ตุ๋ยเพิ่นฝันว่า เขาจับไอ้แอด ลูกยายดำรุมจับหลายหลาย เขาว่าจะเอาไปรักษาคล้ายๆว่าเป็นประสาทหรืออิหยังนี่ล่ะ แล้วก็มีอีกฝันหนึ่งฝันลูกชายลูกชายฝันว่า เห็นโลงศพก็เลยจักว่าอยู่หม้องใดก็เลยย่างออกมามันตันทางก็เลยบ่มีหม้องย่างก็เลยจับหันออกโลงศพก็เลยตกลงข้างล่างมันฝันแค่นี้ล่ะลูกชายฝันสั้นๆส่ำนี้ล่ะเอาความฝันแม่ตุ๋ยกับลูกชายจะเป็นแบบใดเชิญไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
FC ก็โทรมาจากบึงกาฬทั้งหลายท่านบอกว่าตามแม่ตุ้ยให้แน่คือนั่นฝันแท้แม่ตุ้ยเนี่ยนะครับ
โอ้มาอยากอายแท้สัมภาษณ์เมียว่านี่แหม
อดเอาอดเอาแม่ตุ้ยเราพูดหนึ่งอ่ะนะครับก็ได้ตีนะครับ เอาแม่ตุ้ยงวดนี้ผมมาตามนะครับแม่ตุ้ยบ่ฝันเล่นมางวดนี่ฝันหน่อยเนาะ
วันนี้ฝันหน่อยๆคือเก่าล่ะ
เด้
ฝันบ่ยาวดอกฝันหน่อยๆนิดเดียว
ฝันหน่อยนิดเดียวคือว่ามีของลูกชายว่าแบ่งปันน้ำบ่
ลูกชายมันก็เว้าความฝันให้ฟังอยู่แต่ว่าอั่นลูกชายก็ฝันสั้นๆคือกัน
น่ะ
อืมนี่เราไม่ตีง่ายพอดี
มันก็เอามาใส่กันพอดีมันสั้นๆอยู่พอดี
เนาะเอาสองคนกับอยู่พ่อแล้วเนาะเวลาเนาะเอาไปตีลองพอฟันไปตีฟังก่อนนะ
ฝันว่าจั่งใดล่ะน้อง
แง่
เดี๋ยวกวนเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวผ่านมาแล้วเนี่ย
ฝัน
เอ้า
ฝันว่าอั่นฝันว่าอั่นไอ้แอดนะในบ้านเรานี่ล่ะคนในบ้านเราฝันว่าเขารุมจับมันรุมจับผู้เดียวเดี๋ยวเบิ่งคนหลายหลายมันรุมจับมันเพราะว่ารุมจับรุมจับว่าอั่นสิเอามันไปรักษาว่าจั่งซี้ล่ะในความฝันน่ะ
อืม
สิจับไปรักษาคล้ายๆว่ามันเป็น มันประสาทขึ้นอิหยังนี่แหม
โอ้ โอ๊ย ประสาทเทิงฝันเทิงตัวจริงเลยตัวนี้หมอนี่
ตัวจริง ความตัวจริง
เสียกโดนมาแล้วเดี๋ยวมาเลยไม่ตีกันอยู่หัวรอแล้วอยู่ว่าแล้วเอาเอาเอาเขาเลี้ยงเขา
โอ้
นี่อั่นเขารุมจับเต็มอยู่รุมจับแขนจับหยังจนบ่มีหม้องสิจับเขารุมจับมันผู้เดียวนั่นน่ะคนหลายหลายว่าสิเอาไปรักษาว่าจั่งซี้ล่ะสิเอาไปรักษาจักสิเอาไปรักษาไสแต่ว่าอั่นสิเอาไปนั่นล่ะ
อืม
จับเต็มอยู่เดี๋ยวเบิ่งคนน่ะเต็มเดิ่นอยู่จักว่าอยู่หม้องใดล่ะ
รู้อยู่แม่นบ่ว่า แม่นคนบ้านเราจำได้อยู่ติ
ไอ้แอดแหมจำได้คักๆนี่แหละ
นายแอดบ่
แอดแอดลูกนี่แหมลูกยายน้อย
อืม
ว่าเขาจับสิเอาไปรักษาว่าจั่งซี้ล่ะก็ฝันสั้นสั้นส่ำนี้
เท่านี้บ่เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบหกปี
36เนาะโอ้ยแม่นลงวันเลยพี่น้องในฮอดลาวตัวน่ะแต่ว่าให้ไทยแล้วก็ออกลาวออกลาวออกไทยคือเก่าเด้ก็บ่คนประมาทเนาะอืม เพราะว่าจำได้ทีหนึงนางกำฟ้ากับฟัน อายุเราสิเขาปาดท้องมาพอดี
อืม
วันนั้นออกสีเก้าลาวมึงต่อมามาออกไทยคือเก่านะครับ พี่น้องก็สิว่าเอ้าออกลาวแล้วบ่ซื้อไทยบ่แม่นเด้นะครับ อืมอันนี้ว่าบ่ได้เนาะพอดีเนาะ
แม่น ๆ
ออกลาวแล้วก็ออกไทยได้นะครับ เพราะว่าแม่นตื้อเราฝันหน่อยๆซ้ำนี่แหมให้เว้าถามมือสุดท้ายทีหนึงเนาะพอดีเนาะ
ครับ ๆ
เอาว่านี่แม่ตุ้ยว่าอายุเท่าไหร่ก็
อายุสามสิบหกปี
เฮากับกัน3เก่าเนาะ
ค่ะ
กับหัวน้ำนะครับ ตอนนี้เห็นบ่ความฝัน
อายุก็ส่ำนี้แหม
อืมหน่อยๆเนาะเอาฟันห้อยหมูด้วยบัดน่ะ
ฝัน ฝันของลูกชายก็ฝัน เขาว่าฝันเห็นโลงศพว่าซั้น
ใช่ ฝันน้อยอยู่
ฝันเห็นโลงศพมัน มันวางอยู่จักว่าอยู่บ้านหลังใดบัดนี้เลยสิย่างออกมามันเลยเคียงทางเลยเอามือไปจับโลงศพมันเลยตกลงข้างล่างว่าซั้นว่า
อืม
ส่ำนั้นแหม
เพิ่นตีในอะไรหมู
มันตีสี่ศูนย์
นั่นแหล้วเฮาก็ได้ตัวสีสุรางตัวเนาะโอ้เลยเนาะ
เพิ่นว่าอั่น
อืมแม่น
โลงศพมันก็สิเป็นสี่
สิแม่นลางเดะเนาะ
อืม
คัน
ก็มีคนตายในหั้นล่ะจักผู้ใดเขาว่า
ตกลงทางใต้
แต่ว่ามันก็เขาเลยว่าสี่ศูนย์
เด้ ที่สุดเน้นลางเนาะพอโลกสมโลกตกลงลางเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แม่น ๆ
อืมฟันดีตัวนี้ลูกชายเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับลูกชายแม่ตุ้ย
อายุประมาณยี่สิบเก้าย่างสามสิบอยู่ดอก
29อย่าง30เนาะเดี๋ยวให้ FC ถามนะอืมอายุลูกชายเนาะเดี๋ยวเขียนมาก่อนเป็นหยังเนาะอายุซื่อเนาะอายุ เพราะว่าส่วนใหญ่ FC นี่ถามเลยนะบ่เรียเขาบ่ลงเขาก็ถามนะ
อืม
ครับผมเลยลงมาให้เพื่อบ่ได้ถามบ้านเนี่ยว่ารู้ว่าหลังใดบ่แม่ตุ้ย
ฮะ
บ้านเนี่ยรู้ว่าหลังใดวะ
อือฮึ รู้บ่ว่า
บ่บ่รู้ว่าหลังใดแต่ว่าเขาว่าบ่รู้ว่าจักอยู่ไสจักอยู่บ้านผู้ใด
บ่ฮู้เนาะ อืมมันเป็นบ้านเฮาเนาะบ้านพอลี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็
หนึ่งเก้าสี่
194
109 194
แม่น ๆ แม่นบ่คุณตุ้ย
แม่น
ครับก็บ่ไว้ซื้อดอกเที่ยพี่น้องมาถาม แต่ว่าเฮาก็สิเอาหลักๆคือฟันแม่ตุ้ยเนาะฟันแม่ตุ้ยนี่ก็อายุ36ปีคือนายแอดเฮาก็กันไว้นำแนว39นะครับ ส่วนลูกชายแม่ตุ้ยนี่ฝัน เห็นโลงศพ
โลงศพ
บ่รู้ว่าบ้านผู้ใด
ค่ะ
อันลงก็เลยขวมลงมา
มันสิย่างลงมาเลยบ่มีทางมันตันทางน่ะ
อืม
ก็เลยไปจับหันออก มันก็เลยตกลงข้างล่างว่าจั่งซี้
อืมไอ้หมูมันว่าผู้หัน
แม่น
อืม
ก็เลยตกลงล่างเพิ่นเพิ่นว่าหั้นสิซื้อซื้อล่างโลดตกลงล่างเขาว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับผม เอาสันตพลีเฮาโชว์ตัวเลขตัวพลีอ่ะโชว์ตัวเลขตัวเลขครับ
อืม
ก็ฝันน้อยๆเนาะนะครับเพราะว่าฝันหลายแม่กับลูกก็ฝันน้อยๆเขียนๆเป็นตัวเลขเลยนะครับว่าได้ตียากเนาะนะครับ
ค่ะ
คืออายุก็36ปีนะครับเฮาก็กัน3เก้านำนะครับ ส่วนลูกชายฝันนี่ฝันโล่งศพอยู่เงียบไปบ่รู้นะครับโล่งในขวางทางนะครับเพิ่นเลยมาเคลื่อนเนาะเลื่อนโลนนะครับ
หล่นลงข้างล่างว่าซั้นจักแม่นหยัง
ข้างล่างมันก็40นะครับตีซ้ำนี่ล่ะสองความฝันนะครับแม่กับลูกนะครับเนาะ36ปีนะครับการนำ39กับ40ซ้ำนี่แหละครับ ก็ฝันหน่อยฝันแขนฝันตีง่ายเนาะเงินว่าพอลี่บ่ได้ตี
ค่ะ
สิแม่น
ยังอีกเนาะ
สิแม่น40เท่านั้นแหล้ว
อืมครับอายุเก้าสามสิบเนี่ยคืออายุลูกไส้เด้อนะครับท่านเกิดพศอะไรก็ไม่ติ
พ.
สองห้าสามแปดว่ะ
ศ. ห้าร้อยสามสิบแปด
อายุลูกเออพศเกิดเพิ่นสองห้าสามแปดเด้อนะครับ ตามนี้แหละนะครับ อาจจะเลยลงให้เออเขียนนี่ดอกเขียนหรอวะเขียนไว้สิว่าเพียงอะลงให้ว่าตือเออพอลี่
พ.
มีมีสำเนียงว่าไม่ติ
พ.ศ. เอาอยู่ติ
มาเขียนเขียนไว้ชื่อดอกเขียนไว้ชื่อดอก
บ่ฝันสั้นสั้นส่ำนี้
เขียนไว้เพื่อพี่น้องถามชื่อดอก
โอ้ย คันสิเอา พ.ศ. เอาวันเกิดมันน่ะ มันเลขสองตัวอยู่
เฮ้สิบเอ็ดนั่นบ่
มันสิหลายอย่างเห็นบ่
แม่น
ว่านะครับบ่ได้อันนี้แล้วแต่ฟรีได้ซื้อบ่ซื้อบ่ได้เกี่ยวกันตัวนี้
พ.ศ.
เออ
ติ
ตัวหลักเขามีแค่นี้เลยมีสามตัวเด้มีสามหกสี่ศูนย์
ห่ามีผู้ถามซื่อซื่อ
เอานี่เขียนไว้เพื่อกันถามซื้อ
มันมีผู้ถาม
เพราะว่าเอ่อบางครั้งเขาก็ถาม เขาก็ว่าเขาบ่จะถามสินะ <laughs> ความหมาย
เออ แม่น
เขาก็ต้องลงให้เขาเจ้าน้อยๆก็ได้นะอืมเพื่อว่าเขาจะถามนะครับ
เขียนว่าวันเกิดนี่มันเป็นเลขสองตัวซื่อซื่อ
อืมสิบเอ็ดแล้วเจ้
แม่น
อ๋อเกิดสิบเอ็ดเด้อนะครับเลขสิบเอ็ดนะ
เอาสีแดงใส่สีแดง
อืม
วันเกิด
เกิดสิบเอ็ดเนาะเกิดวันที่สิบเอ็ดนะครับแต่มันก็เกี่ยวกับเพิ่นอยู่ได้อเพิ่นเป็นหมุนโลกศพเนาะเขาก็ลงไว้พี่น้องมักแม่ก็ต้องซื้อ
แม่นแม่น
วันเกิด
ไอ้บ่มักก็แล้วไปเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมอันนี้คือคิดเพื่อ FC เพื่อ FC ถามนะครับ อืมแต่ว่าตัวเลขนี่ก็ตามนี้ล่ะนายแอดเนี่ยเฮาเขาเจ้าจับอยู่บ้านเลยที่จะได้ไม่ตื่นไปจับเพิ่นน่ะจับบ่
ก็เป็น เป็นคืออยู่ทุ่งนานี่เดะแหม
โอ้ว่าเป็นเฮียนเนาะ
บ่แม่นอยู่เรือนเป็น
มันก็เลยตีเฮียนไว้เนาะพอพอลี่เนาะ
อืม
แสดงว่าก็เลยได้แต่อยู่อย่างเดียว
แม่นเขาจับอยู่กลางทุ่งนาหม้องเป็นโล่งโล่งนี่ล่ะ
แม่นแล้วแต่อายุ
พากันรุมจับ
ธรรมดาเนี่ยฝันว่าจับกันหรือตำรวจจับเนี่ยมันสิมีโชคเด้
แม่น
ตามหลักเนี่ย
เขาว่าเลขถูกเลขเข้าเดะ
ว่านเนี่ยว่าสิลงอยู่พอดีอันเด็กน้อยมาตัดผมแซว
เออ
ก็เลยว่าทายกันเป็นตัวเรื่องบ่ได้ลงว่าน
ก็ก็จับก็บ่แม่นตำรวจเดะ ก็ซุมญาติพี่น้องเพิ่น
เด็กน้อยมาตัดผมมันเสียงดังตั่ว
แม่น
บ่ บ่ได้
ซุมญาติพี่น้องนี่ล่ะจับ บ่ บ่แม่นตำรวจเดะ ก็รุมจับ
เรียกว่าสิลงว่านเนี่ยแม่นลงว่านแต่หอลาวนะครับ
มันออกลาว
แต่ว่าออกลาวแล้วก็อย่าว่าบ่ออกไทยเด้อนะครับ อันนี้เว้าเตรียมไว้ก่อนเนาะบ่รีเนาะเพราะว่าหลายครั้งต่อหลายครั้งก็ได้สิฝันออกลาวแล้วออกไทยนะครับจำได้ว่าแม่ตุ้ยที่แม่ตุ้ยฝันว่าอันผักชีลาว
ไปไปซื้อผักชีลาว
เออแม่ตุ้ยว่าออกแล้วบ่ลงดอกออกแล้วบ่ลงดอกกันวะ
มันมาออกอีก
ออก36แม่นบ่มื้อนั้น
แม่น
แม่ตุ้ยว่า136เนาะบ้านเลขที่เขาเจ้าเนาะ
บ้านเลขที่เขา แต่ว่าอั่นเจ้าของบ้านมาตัดผมป๊าดคือสิถูกหลายเนาะ เพราะว่าขี่ไปถามบ้านเลขที่เดะมื้อรุนมาเลยแม่นเลขออก
เออ แม่นออกไทยเลยแม่ตุ้ยก็ว่าที่แล้วว่าออกว่าออกลาวแล้วบ่ลงดอก
มันก็ออกได้อีกคือเก่า
เออคุ้มมองไหนไปตุ้ยก็บ่ลง
มันออก
อืม
นะครับ อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันเด้อเนี่ย
เพราะว่ามันออกลาวแล้วตอนนี้
ออกแล้วแล้วนะครับแต่ในคุ้มเอากันบอกเลยว่ามาแมนดอกเขาสังเกตของ
พามันไปไทย
มันเคยออกล่าแล้วมันออกไทยอยู่นะมันก็เลยว่าหนาถิ่มมันว่าพอลี่เพิ่งไปถือแล้วเป็นคนฝันหน่อยบ่รู้จะมือนี่จนหอนมือหวยออกแต่สิฝันอยู่เว้ย
แม่นแม่น
<laughs> แม่นวะ
ฝันน้อยน้อยเนาะ
อืมครับ
คันแม่นนั่นมันก็บ่ได้เวลาแล้วเนาะ
อืม
หาเว้า
มีแค่นั้นเนาะ
น้อยน้อยนิดเดียว
ก็มีแต่ตองวดสิบสี่ตัวหนึ่งอย่าลืมเด้อพี่น้อง
อันที่ฝันว่าลงเล่นน้ำ
ฟ้าโหลดเรียนน้ำแต่ตองวดพุ่นนะนะครับ
เล่นน้ำ
สิบสี่เนาะ
ในตีสี่หนึ่งนี่ลง
เออสิบสี่สี่หนึ่ง
ลอยน้ำแหม
เออเขาก็ลงไปแล้วเนาะพอลี่เนาะ
เล่นน้ำ
อืม
แต่ว่านี่คือเป็นฟันโค้งสุดท้ายจะไปนะครับก็ก็อยู่แค่นี้แหละนะครับสำหรับในทางของแม่ตุ้ยหรือจะได้เป็นฟันมือสุดท้ายที่หนึ่งอาจจะลงให้แต่พอฟันก็แล้วไปเนาะพอลี่เนาะก็ถือว่าเรียกง่ามอยู่ดอกเอาตามนั้นพอลี่เขาโชว์จ้ะเอานะครับเด้อนะครับ สรุปว่างวันนี้นะครับมีสองข้อฝันฝันแม่ตุ้ยกับฝันลูกไส้เด้อนะครับ
ค่ะ
แม่ตุ้ยเนี่ยฝันว่านายแอดเพิ่นประสาทขึ้นในก็ฝันเนาะเขาเจ้าเลยมาคุ้มจับพี่พี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ
เจ้าเลยรุมจับญาติพี่น้องเต็มอยู่พากันรุมจับผู้เดียว
อืมผมจับเล่านะครับ
จ้ะ
จับจับอยู่ตรงหน้านะครับว่าเป็นบ้านเลขที่เนาะ
จับอยู่ทุ่งนาจ้ะ
อายุเล่าเนี่ยสามสิบหกปีนะครับเลยกันในสามเก้าน้ำนะครับ ส่วนลูกชายพอลี่เนี่ยฝันว่าโลงศพอยู่ในบ้านนะเจ้า
ค่ะ
บ้านหลังใดบ่รู้ก็เลยเครียดห้างกันว่าก็เลยไปอั่นก็เลยไปเคลื่อนออกเคลื่อนออกเลยลนลงลาง
ค่ะ ค่ะ เลยตกลงล่างเพิ่นว่า
ลูกชายไปตีว่าตีสี่ศูนย์มันว่า
ค่ะ
ครับก็ตามนี้แล้วนะครับสำหรับเขาฝันอ่าซ้ำนี่นะครับ แต่ว่าอายุเนี่ยยี่สิบเก้าย่างสามสิบเกิดพศสองห้าสามแปดเกิดวันที่สิบเอ็ดเป็นอายุแล้วพศเกิดของลูกชายพอลี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลบเพื่อพี่น้องอยากถาม หรือพี่น้องอยากไปซื้อกันอะไรกันแล้วแต่นะครับ อันนี้เฮาโลกให้เพื่อว่ากันพี่น้องถามเด้อนะครับให้โชคให้มานำในทางไปตีกับลูกชายในวันนี้เด้อนะครับให้โชคมันมานสุขสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ